สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่จะได้เข้ามาขอคุณคบด้วย คบเป็นแฟนนะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่ามีนักคณาลัคนาหรือว่าราศีใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นคุณหรือเขาได้นะ ขออนุญาตดู นักษัตรชวด นักษัตรมะแม นักษัตรละกา นักษัตรวอก ราศีมังกร นักษัตรแมว คุณหรือเขา คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ นักษัตรกุล นักษัตรมะเมีย นักษัตรมะเส็ง นักษัตรมะโรง ราศีกัน มาดูนะคะว่าใครนะคะที่จะเข้ามาขอคุณคบด้วยนะคะ คบเป็นแฟนนะคะ วงเล็บว่าคบเป็นแฟน การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจง ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจ สามารถนำไปปรับใช้ได้ ขออนุญาตดูนะคะ เก้าดาบ สี่ไม้ The High Priestess Two of Cups นะคะ Eight of Swords ใครนะที่จะเข้ามาขอคุณคบด้วยนะ คบเป็นแฟนนะคะ เขาคนนี้นะ คิดมากกังวลใจเรื่องของคุณอยู่นะ อาจจะผ่านความเป็น Dark Night of the Soul มานะคะ คือผ่านความมืดมน ผ่านความเจ็บปวดมาแล้วก็ได้นะ เขาคนนี้อาจจะเคยมีอุปสรรคในชีวิตนะคะ ในเรื่องของสิ่งต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้ อาจจะเคยอกหักเสียใจกับเรื่องความรักมา หรืออาจจะเป็นเรื่องต่างๆในชีวิตที่ผ่านเข้ามา ทำให้เกิดความทุกข์ใจ ความเศร้าใจ การเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่นะคะ เกิดความรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจเกิดขึ้นในชีวิตของเขาที่ผ่านมา แต่ว่าเมื่อเขาได้เจอคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณเปรียบเสมือน แสงสว่าง คุณเปรียบเสมือนความอบอุ่นใจนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกให้ความรู้สึกว่า ปลอดภัย เป็นพื้นที่ safe zone สำหรับเขานะ มีความมั่นคงเหมือนสี่เสา เหมือนเสาของหลัก หลักเสาตรงนี้นะคะ เหมือนความมั่นคง ความรู้สึกในใจของคุณที่เขาได้สัมผัสถึงคุณนะคะ แสดงถึงความมั่นคงและความอบอุ่นใจนะคะ เหมือนได้เจอ บ้าน เจอความมั่นคงที่แท้จริงของเขา The High Priestess นะ แต่เหมือนเขา อาจจะมีความกลัว ความวิตกกังวลนะคะ กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาที่มีความ เจ็บปวดเสียใจในอดีตที่ผ่านมา ทำให้เขา สับสนในตัวเอง ไม่มี ไม่แน่ใจนะคะ ขุ่นคิดเรื่อง เรื่องของคุณ หรือว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจกับคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเคยผ่านความเจ็บปวดมา แล้วก็อยู่ในช่วงของการ คิดมาก คิดเยอะ ตระหนักนะคะ กลัวว่าจะผิดหวังหรือเสียใจอีกก็ได้นะ เขาเลยไม่เปิดเผยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ให้คุณได้รับรู้ในบางท่านนะ คือเหมือนแอบชอบ แอบรักแบบเงียบๆ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปนะคะ เหมือนเขาได้ตกตะกอนทางความคิดของเขาเองนะคะ หนึ่งดาบ เมื่อวันเวลาผ่านไป เขาได้ตกตะกอนทางความคิดของเขาเอง เขาได้รู้แน่ชัดแล้วนะคะ ว่าภายในใจของเขานะคะ เสียงของหัวใจของเขานะ ต้องการอะไรนะคะ ในใจของเขา เขาได้รู้แล้วว่าเขารักคุณนะ Two of Cups นะคะ คุณคือคนที่เขาตามหา คุณคือคนที่ใช่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสบตาครั้งแรกนะคะ การเจอคุณ หรือว่าการได้เห็นได้ส่องคุณตามช่องทางต่างๆได้ ทำให้เขาได้รู้นะคะว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขารักคุณ ปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างกับคุณนะคะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร แปดเหรียญ หกถ้วย เด็กดาบ The Star The Empress เขาคนนี้นะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ แปดเหรียญ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานขยัน เขาคนนี้รู้สึกผูกพันกับคุณนะ บางท่านอาจจะเป็นรักในวัยเด็กได้ ประถมมัธยมได้ หรือเป็นคนในอดีตที่มีความผูกพันร่วมกันมา บางท่านเป็นรักต่างวัยได้ บางท่านนะคะรู้สึกผูกพันกันตั้งแต่แรกเจอ หรือว่ามีความรู้สึกว่าคุ้นเคยกันนะคะ หรือว่าเป็นรักในอดีตชาติได้ จดจำกันได้ตั้งแต่แรกเจอ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ อาจจะส่องคุณตา- ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้ เขามองว่าคุณเป็น The Empress นะ คุณเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมในสายตาของเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงนะ แต่ในสายตาของเขานะ คุณดีที่สุดนะคะ ไม่มีใครเทียบเทียนได้นะคะ มงลงที่คุณแล้วนะคะ เขามอบมงกุฎให้กับคุณแล้วนะ คุณเป็นคนที่ดีพร้อม คนที่น่ารักอบอุ่น มีความเป็นแม่นะคะ แล้วก็ดูแลผู้อื่นได้ดี เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ เขาเฝ้าอธิษฐานในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากให้จะ อยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จแปดเหรียญ ห้าดาบ เก้าไม้ The Hangman หกไม้ เหมือนว่าเขาและคุณมีประเด็น มีปัญหา มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องทะเลาะกัน เป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตคุณมาแล้ว แล้วก็เขาก็หันหลังให้คุณไปนะคะ และแต่ว่าเขายังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าเขา อย่างที่บอกค่ะ ก่อนหน้านี้คือเขาอาจจะปิดกั้นตัวเองนะคะ ปิดกั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ แล้ว แล้วไปมุ่งเน้นด้านการงาน การเงินไปทำงานนะคะ โดยว่าไม่ได้เหมือนกับไม่ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง หรือว่าไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อให้กับคุณนะคะ หันหลังให้คุณไปนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปนะ เขาได้ตกตะกอนทางความคิดนะคะ ว่าคุณได้ไปนั่งอยู่ในใจเขาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะไปทำอะไรหรือว่าไปไหนนะคะ คุณก็ยังคงอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาเสมอนะคะ เหมือนเขาได้เข้าใจตัวเองนะคะ ว่าคุณเป็นคนสำคัญในใจของเขา คุณไปนั่งในหัวใจของเขาแล้วนะคะ หก หกไม้ คือเขาอาจจะตกหลุมรักคุณแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้นะคะ อยู่ๆก็ไปนั่งในหัวใจเขาแล้วนะคะ เขาก็อาจจะงงๆด้วยนะคะ ว่าอ้าวคุณไปนั่งในหัวใจเขาแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้แต่คาดหวังนะคะ ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้กับเขา ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาปิดกั้นตัวเองนะคะ ระหว่างประเทศ รักษาอาการ ผู้ชายใจดี แรงขู่ งานใหญ่ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางนะไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดได้บ่อยๆนะคะ เขาจะเข้ามานะคะ พิ- พิสูจน์ตัวตนให้คุณได้รู้นะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ จะ เขาจะใจดี เขาจะใจดีต่อคุณนะคะ รักษาอาการ อาจจะมีพลังงานของคุณหรือว่าเขาหรือว่าผู้ที่อยู่รอบข้างคุณหรือเขานะที่ไม่สบายเจ็บปวดนะคะ เจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวนะคะ แรงคู เขาอาจจะมีการอธิษฐาน เขาอาจจะมีการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับงานก่อสร้างได้นะคะ หรือว่าเขาคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะต้องลง ลงทุนลงแรงลงความสามารถนะคะ เพราะว่าเป็นงานใหญ่สำหรับเขา ลืมตาดูโลก จนตรอก อบายมุข เราสองสามคน ตะเกียงวิเศษ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่ตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอได้นะ เจอครั้งแรกก็รู้สึกผูกพัน รู้สึกคุ้นเคยกัน เหมือนเคยเจอกันมาก่อนได้ มีความรู้สึกเหมือนจดจำกันได้ตั้งแต่แรกเจอได้นะ หากเชื่อเรื่องอดีตชาตินะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดนะ เสพติดคุณนะคะ เหมือนแบบว่าคิดถึงอยู่เสมอนะคะ คอยส่องคอยมองไม่สามารถนำคุณออกจากความคิด เขาไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาไปได้ เราสองสามคน เขาอาจจะเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีผู้คนเข้าหามากมายนะ จนตอนนี้เขารู้สึกหึง รู้สึกหวงคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ เขาไม่อยากให้คุณนะคะ เอ่อ ไปอยู่ใน ไปอยู่เหมือนกับว่ามีคนให้ความสนใจค่ะ คือเขาไม่อยากจะเสี่ยงให้สูญเสียคุณไปนะคะ มีความรู้สึกหึงหวง เขาอาจจะมีการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ หรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูฟังใจนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไร เธอผู้ไม่แพ้ คานธี ครั้งหนึ่งไม่ถึงตาย เขารู้นะคะว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น คุณเป็นคนที่มีความตั้งใจ หากทำอะไรแล้วคุณจริงจังกับสิ่งที่คุณทำ เขามีความรักความรู้สึกดี ความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณ เขาคนนี้บางท่านอาจจะเป็นคนใส่แว่นได้ เขาอยากจะเจอหน้าคุณนะคะ ครั้งหนึ่งไม่ถึงตาย เขาคิดถึงคุณนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ และพบกันใหม่นะคะ สำหรับนี้ สวัสดีค่ะ